ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ทุกรูปนะครับ กราบสวัสดีพี่น้องนะครับชาวบ้านแก้งไฮนะครับ แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ที่มาร่วมบุญสังฆทานในมื้อนี้นะครับ ก็ผมไปนะครับ บุญสังฆทานแล้วนะครับ ก็มีงานนี่แหละครับ เพิ่นเอาหมอลำมาให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ ฉะนั้นแหละก็ฝากนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ว่านักปกครองก็อยู่นี่นะครับ นักพัฒนาก็อยู่นี่นะครับ ซึ่งก็ดูแลซอยกันนะครับ ในการม่วนซื่นนะครับ ก็ฝากวัยรุ่นนะครับหนุ่มนะครับ ถือว่าเป็นบุญเป็นศีลนะครับ ให้เอาบุญนำกันนะครับ บุญบ้านเฮานะครับ ก็ให้ม่วนไปทุกคนนะครับ ก็ด้วยความรัก ด้วยความเคารพ ความรักด้วยความเคารพนะครับ เคารพซึ่งกันและกันนะครับ พี่น้องที่มาร่วมบุญสังฆทานในมื้อนี้นะครับ ก็ให้ได้บุญหลายๆ นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ครับ บัดนี้ก็คงจะได้เวลาอันเหมาะสมนะครับ ผมก็ขอเปิดทำการแสดงในบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณหลายท่านกำนันเป็นอย่างมากนะครับ ยังมีอีกท่านหนึ่งครับ ผมสิให้เป็นบุคคลได้เว้าผู้สุดท้ายเนาะ เนื่องจากเพิ่นเป็นเจ้าของพื้นที่ และเป็นผู้พาพี่น้องในบ้านแก้งไฮเฮาได้จัดงาน ผมก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านบุญเลิศ คัตมาน ได้มากล่าวขอบคุณพ่อแม่พี่น้องในมื้อนี้ ขอ